สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในการที่คนเป็นคู่รักกันเนี่ยก็คือต้องให้สติปัญญาซึ่งกันและกัน ต้องเปลี่ยนจากคู่รักธรรมดาครับให้เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นคู่บุญให้ได้ คือธรรมชาติเนี่ยเวลาหนุ่มสาวเขาคบกันใหม่ๆเนี่ยมันจะมีความชอบนะครับในเรื่องของหน้าตาหน้าที่การงาน ความหลงไหลคลั่งไคล้นะครับตรงนี้มันเป็นความชอบพื้นฐานที่มันทำให้คนสองคนมาอยู่ร่วมกันได้ แต่ถ้าต้องการให้มันอยู่ไกลกว่านั้นเนี่ยคนสองคนนี้ก็ต้องมีเป้าหมายร่วมกัน มันถึงจะไปพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ไกลกว่านั้นพระเจ้าท่านก็ให้เน้นย้ำในเรื่องของปัญญา ปัญญาในที่นี้เนี่ยเราอาจจะหมายถึงปัญญาในทางธรรมทัศนคติในการมองโลกนะครับความหวังความฝันหรือสิ่งที่ต้องทำร่วมกันเนี่ยมันต้องยึดโยงกันไว้ หมายความว่ามันต้องทัดเทียมกัน คิดไปในทิศทางเดียวกัน แต่สิ่งนี้นะครับถึงวันหนึ่งเนี่ยมันก็มีวันเสื่อมเหมือนกัน สิ่งที่ทำให้คนเนี่ยอยู่ร่วมกันได้เนี่ยก็คือเรื่องของความมีเมตตาต่อกัน ความเป็นกัลยาณมิตรต่อกัน ความเป็นเพื่อนที่มันเป็นเพื่อนที่แท้จริงครับ ในภาษาธรรมะเนี่ยเขาจะมีคำว่าคู่บุญ คู่บุญก็คือเกิดมาเพื่อเกื้อหนุนกัน โดยปราศจากเงื่อนไข คือหมายความว่าเราอยู่กับคนคนนี้ไม่ได้อยู่เพื่อต้องการอะไรเพื่อตัวเอง แต่อยู่กับคนคนนี้เพื่อต้องการให้เขามีชีวิตที่ดีพระเจ้าท่านเลยใช้คำว่ากัลยาณมิตร คือพูดง่ายๆว่าหนุ่มสาวทุกคนนะครับ ถึงที่สุดแล้วเนี่ยถ้าไม่พัฒนาไปสู่ความเป็นกัลยาณมิตรเนี่ยถึงยังไงเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยมันจะไม่ราบรื่น เราสังเกตดูเวลาแต่งงานกันไปนานๆบางคนก็ไม่ได้เลิกจากกัน แต่ไม่ได้มีจิตที่รู้สึกดีต่อกันแล้ว แต่อยู่กันเพราะความกลัว เพราะความเคยชิน เพราะไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ ทีนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในการที่คนเป็นคู่รักกันเนี่ยก็คือต้องให้สติปัญญาซึ่งกันและกัน ต้องเปลี่ยนจากคู่รักธรรมดาครับให้เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นคู่บุญให้ได้ ถ้าทำอย่างนั้นได้เนี่ยความสัมพันธ์มันก็จะยืดยาวนานมากกว่า เพราะเราต้องไม่ลืมว่าต่อให้มีเป้าหมายร่วมกันนะครับ แต่พอถึงวันหนึ่งเนี่ยนะครับถึงช่วงอายุหนึ่งเนี่ยเป้าหมายมันก็เปลี่ยน มนุษย์ถึงอย่างไรเนี่ยก็ต้องดำเนินไปสู่ความแก่เจ็บตาย ถ้ามันไม่มีเป้าหมายทางธรรมร่วมกันเนี่ยความรักมันก็จืดชืดลงไป ในทางจิตวิญญาณเนี่ยเช่น สมมติว่าคนคนหนึ่ง อันนี้พูดถึงเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดเลยนะครับ ถ้าคนคนหนึ่งเขาเริ่มต้นด้วยการสนใจธรรมะในปริมาณที่เล็กน้อยแล้วคบกัน ถึงจุดหนึ่งคนที่เป็นภรรยาอาจจะมีความสนใจมาก สามีอาจจะไม่ได้สนใจเท่าเดิมหรือสนใจน้อยกว่าเดิม หรือไม่ได้สนใจเทียบเท่ากันเนี่ยนะครับ เวลาเขาไปเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยภพชาติต่อไปเขาก็ไม่เจอกันอีก เนื่องจากคนคนนี้มันเปลี่ยนเรื่องสนใจแล้ว เขาก็ไปเจอคนที่สนใจในสิ่งเดียวกัน ในระดับเดียวกัน พระเจ้าท่านบอกว่าธาตุที่มันเหมือนกันเนี่ยมันจะดึงดูด ธาตุที่มันแตกต่างเนี่ยมันจะผลักกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยากให้มีความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยสิ่งที่สนใจเนี่ยต้องเป็นเรื่องเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่มันเป็นในทางที่ดีนะครับ มันจะทำให้การคบกันเนี่ยได้ยืนนาน แม้แต่เรื่องจาคะเนี่ยที่พุทธเจ้าท่านบอกไว้ว่า ถ้ามันมีห่างกันมากก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ เช่นสามีเป็นคนที่มีจิตเมตตาแบ่งปันเอื้อเฟื้อชอบช่วยเหลือคน ภรรยาอาจจะไม่ค่อยชอบช่วยใครถ้ามันห่างกันมากๆมันก็จะทะเลาะกันนะครับสามีอาจจะอยากทำเพื่อผู้อื่นแต่ภรรยาอาจจะรู้สึกว่าทำไมเธอต้องไปทำให้คนอื่นทำให้ครอบครัวของเราดีกว่าแบบนี้ก็จะอยู่กันไม่ได้ปัญญาไม่เสมอกันก็ไม่ได้นะครับศรัทธาไม่เสมอกันก็อยู่กันไม่ได้เวลาที่เราพัฒนานะครับในคู่รักของเราเนี่ยเราพัฒนาสติปัญญาไปเท่าไหร่เราต้องสนับสนุนให้คู่รักของเราเนี่ยพัฒนาตามกันไปด้วย เราศรัทธาในอะไรเราให้เขาศรัทธาด้วยแบบนี้มันจะคบกันได้ยั่งยืน แต่ถ้าทุกอย่างมันห่างกันมาก นะครับแบบนี้มันจะไปด้วยกันไม่ได้ก็คือเรียกรวมๆว่าความดีมันเสมอกันความชั่วก็เสมอกันก็อยู่ด้วยกันได้นะครับแต่เขาจะพากันเดือดร้อน ถ้าเขาชอบสิ่งที่ไม่ดีเหมือนกันเนี่ยอยู่ด้วยกันได้แต่ว่าเดือดร้อนทั้งคู่